สวัสดีตอนดึกๆกี่โมงแล้วมึง
สี่ทุ่มยี่สิบเจ็ด
จะสี่ทุ่มครึ่งละ
อันนั้นอีกแล้วเหรอ สุดละ
สวัสดีครับ ก็เป็นผู้ชายวันหนึ่ง คอมเพล็กเงียบมาก เหมือนที่นี่เป็นของกู <laughs> อีอ่ะ อืมอืม อืมอืมอืม วันนี้จะมาเล่าอะไรให้ฟังวะกูลืมละ คิดก่อน อะไรวะ โอ้ปวดขี้ ปั๊บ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 หนึ่ง <laughs> โอ้ย ฉันรักเขาจังเลยมึง ไม่เขาน่ารักจัง อีแบงค์มึงดูนี่ หน้าคอ
อืมแดงเลยคำเหรอ
มึงคิดดูกูตากแดดวันเดียว
อ๋อโอ้ย มันเหมือน คนผิวเขาดำอยู่แล้ว
ผิวบางนะมึง
อืม
กว่าจะได้เท่าเนี้ย
อืม เขาผิวแทน
หมดตังค์ไม่รู้กี่บาท
ของเขาไม่แทนนั่นแหละออกไปทางคล้ำมากกว่า ดำเลยแหละ
เหมือนกูดำขึ้นไหม
แต่ว่าขาว
ทำไมกล้องมันเป็นอย่างเงี้ยวะ
เฮ้ยทำไมแขนเขาดำจัง
อันนี้คือของจริงนะไม่ได้แต่ง อาลาลาเบล สวัสดีครับลาลาเบล อยู่มอนะครับ ถ้าแบบใครยังไม่กลับมาก็รีบกลับมานะครับ ใครอะ
ไม่รู้ว่า
พี่ยังสงสัยนะครับว่ายังมีคนอยู่มออยู่ ที่เข้าขนาดปิดเทอมละ เห็นอยู่ห้องหนึ่ง มอเงียบมาก หนึ่ง อีเหี้ยเสียง ตุ๊กแกอีดอก